สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะมาแกะกล่อง ได้รับสินค้าเมื่อวานนะคะ ขนส่งเคอรี่วานอนนิวาสนะคะ กล่องสมบูรณ์แบบค่ะ ได้รับตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าส้มไม่ได้แกะนะคะ จะมาแกะวันนี้นะคะ แกะเลย แพ็คมาอย่างดีมากนะคะ มีตัวกันกระแทกให้ด้วยค่ะ นี่เลย ใช้ในการทำบราวนี่นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เป็น Intense Dark Compound นะคะ เป็นช็อกโกแลตแบบกระดุมนะคะ ส้มจะนำมาใช้เป็นส่วนผสมของบราวนี่นะคะทำไมบราวนี่ถ้วยเล็กๆถึงขาย สิบ บาท เพราะว่าเราใช้ช็อกโกแลตนะคะ เราไม่ได้ใช้แต่ผงโกโก้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ราคาสมเหตุสมผลค่ะสำหรับบราวนี่กระทง สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า แล้วขายที่ สิบ บาทนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะที่ส้มสั่งมานะคะเป็น Intense Dark Compound Chocolate นะคะ ชนิดกระดุมนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ก็อุดหนุนบราวนี่ของส้มด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับกระทง สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า กระทงเล็กๆ สิบ บาทก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าเราใช้ของดีมีคุณภาพแล้วก็รสชาติของเรานะคะ อร่อยมากๆค่ะ ไม่เชื่อต้องลองชิมนะคะ ทักมาสั่งซื้อกับส้มได้นะคะ บราวนี่เก็บได้นานนะคะ นอกตู้เย็นได้ ห้าถึงเจ็ด วันได้สบายๆเลย ถ้าใส่ตู้เย็นก็เป็นเดือนๆเลยนะคะ อร่อยนะคะ บราวนี่ไม่ขมนะ อร่อยมากค่ะ